มาตามกันต่อนะคะข่าวลือนี้มีสิทธิ์เป็นจริงไหมคะในหลายๆเรื่องช่วงนี้ก็ปัจจุบันนะคะน้องลิซ่าก็เก็บตัวเงียบค่ะยังไม่ต้องถามหาว่าไปไหนนะคะเพราะว่าคาดว่ากำลังถ่ายงานอยู่เป็นแน่ค่ะเรียกได้ว่าฝั่งฮอลลีวูดเรียกตัวฉ่ำหนักมากเลยค่ะแล้วทีนี้ในเรื่องฟีฟ่าก็จะเรียกตัวต่อจริงหรือมั่วชัวหรือไม่ก็มีข่าวลือออกมาบนโซเชียลมีเดียนะคะฟีฟ่าที่จะเลือกลิซ่ามาในการแสดงเปิดงานพิธีบอลโลกครั้งใหม่นี้นะคะในปี 2026 แฟนๆ ก็ได้แชร์กันหนักมากเลยนะคะบน X แล้วก็ TikTok กันเยอะมากๆก็มารอดูรายละเอียดกันต่อไปค่ะและข่าวลือนี้ก็ได้มีการลือต่อว่าลิซ่าอาจจะขึ้นแสดงในงานเตกเต้เอมเบราเม็กซิโก 2026 นะคะก็เป็นเทศกาลดนตรีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเม็กซิโกค่ะจะบอกว่าตอนนี้ก็เป็นเพียงข่าวลือจากแฟนๆเท่านั้นนะคะจากเพจ Facebook เท่านั้นก็มารอดูค่ะแล้วก็ยังไม่มีการแบบออกมายืนยันใดๆก็เป็นการคาดการไว้แล้วทีนี้ลือต่อเรื่องราพันเซลจะมีโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์และไม่มีโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์ค่ะหลังจากที่สื่อต่างประเทศได้มีการรายงานว่าตัวเต็งที่จะมารับบทในราพันเซลแทงเกิลนี้นะคะฉบับคนแสดงนี้ค่ะก็เป็นนักแสดงหญิงจาก The White Lotus นะคะก็คือซีรีส์ดอกบัวขาวนะคะก็แอบลุ้นว่าจะใช่น้องมุกของเราไหมแล้วก็มาปิดท้ายกับสถิติปังๆกันหน่อยในช่วงนี้นะคะลิซ่าก็ติดชาร์ตเพลงยอดนิยมของ K-pop นะคะ Apple Music ฟิลิปปินส์ทั้งหมด 7 เพลงค่ะ 6 เพลงจากอัลบั้ม Alter Ego แล้วก็ 1 เพลงจาก LALISA ในขณะเดียวกัน Alter Ego ของลิซ่าก็ยังคงรักษาอยู่ในอันดับที่ 18 บนชาร์ตอัลบั้มยอดนิยมนะคะก็คือ K-pop เอาไว้ได้โดยก็แซงหน้าคอนเสิร์ต Deadline ของ BLACKPINK ที่ฟิลิปปินส์ค่ะลิซ่าไม่เพียงแต่อยู่ในจุดสูงสุดเท่านั้นลิซ่าอยู่ในชาร์ต Billboard Adult Contemporary นานที่สุดนะคะก็ถือว่าเป็นศิลปิน K-pop ในประวัติศาสตร์อีกด้วยอยู่ในอันดับที่ 15 ของเพลง Moonlit Floor นะคะแล้วก็ Maroon 5 Parade อีกด้วยล่ะค่ะอยู่ในอันดับที่ 16 แล้วก็ยังมีมิวสิกวิดีโอที่ถูกสตรีมมากที่สุดบน YouTube โดยศิลปินหญิงเดี่ยวในทศวรรษนี้ลิซ่าก็ครองอันดับที่ 2 ไปได้นะคะในส่วนของงานกลุ่ม 22-23 พฤศจิกายนค่ะกับคอนเสิร์ตในฟิลิปปินส์นะคะแล้วก็ 29 แล้วก็ 30 พฤศจิกายนที่สิงคโปร์นั่นเองละค่ะเช่นเคยที่ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า